ศึกวันลุมพินีครั้งที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับผมครับเดอะนายซ้ายวันเวกล่าวสวัสดีพี่ๆนะสมาชิกนะผู้เล็กนะผู้ใหญ่ทั้งในครอบครัวและหน้าช่องกันด้วยวันนี้มีชกด้วยกันทั้งหมดสิบสองคู่หยิบยกมาพูดคุยหน้าช่องที่ชอบจริงๆสั้นๆง่ายๆสี่คู่ด้วยกันเอากันแบบสั้นๆง่ายๆไม่ต้องสวกันเยอะก่อนจะลุยกันเนี่ยก็ขอฝากไว้กิ๊กเดียวเส้นทางการลงทุนตลาดหลักทรัพย์เกี่ยวกับหมัดมวยเนี่ยขอเรียนเชิญที่บ้านเดอะนายซ้ายวันเวได้เลยเปิดเร็วปิดช้าน้ำดีจะออกตัวบางแต่กินแบ่งกินได้ทุกทุกยกทุกรายการมีมวยไว้ฟังฟรีส่วนทางเข้าเนี่ยอยู่ใต้โปรไฟล์ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะฉันวางรายละเอียดไว้หมดแล้วส่วนใครที่ชื่นชอบคลิปตึกแปลอย่างผมเนี่ยก็ฝากกดใจบันทึกคลิปกดแชร์กด repost กดไลค์กดหัวใจคอมเมนต์เข้าพูดคุยกันได้นะมาไปดูกันดีกว่าไม่ต้องสวนกันเยอะไปกันที่คู่แรกคู่ที่ผมชอบกันนะคู่ที่สี่ของรายการเป็นมวยไทยรุ่นฟลายเวททาเกียคาริลอฟพบกับชิมอนทาเกียในลูกครึ่งรัสเซียอาเซอร์ไบจานอายุสามสิบสองปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองชกวันมาเก้าไฟต์ล่าสุดชนะคะแนนเหลียวซื่อชูเรียกได้ว่าของแข็งไทยเนี่ยเจอมาหมดแล้วก้องธรณีนักรบยอดเหล็กเพชรซุปเปอร์เล็กแบล็คแพนเตอร์แข็งโป๊กเลยนะเจ้าตัวที่ผ่านมาส่วนทางด้านชิมอนเนี่ยคนญี่ปุ่นอายุยี่สิบเอ็ดปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเด็กคนนี้กำลังสดเอาชนะมาสามไฟต์ติดล่าสุดกดทีโอใส่เพชรทองหล่อที่วันลุมพินีครั้งที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดคู่นี้ซ้ายวันเวขอเลือกเชียร์เข้าไปที่คู่นี้ซ้ายวันเวขอเลือกเชียร์ไปที่มวยเด็กญี่ปุ่นอย่างชิมอนสูงยาวเร็ว หนึ่งสอง โคตรดีแข็งแรงแข็งแกร่งรวดเร็วส่วนทาเกียนะกระดูกมวยเนี่ยแข็งเหลี่ยมเก๋ามีผ่านของแข็งมาเยอะแต่ขอเชียร์แบบวัดใจแล้วกันคู่นี้ชอบส่วนตัวเลยชอบไปที่ชิมอนจากญี่ปุ่นมาต่อกันที่คู่ที่ห้าของรายการสงครามนางฟ้ามวยไทยรุ่นอะตอมเวทอิสราเอลอาริกาโบมกาวพบกับพลอยชมพูพียูผ้าใบโบมกาเนี่ยสาวฟิลิปปินส์อายุยี่สิบห้าปีสูงหนึ่งร้อยห้าสิบสามชกวันมาสามไฟต์กวาดหมดเก็บหมดโต๊ะกดล่าสุดเนี่ยกดยกยกหนึ่งใส่เนเรียรูบิโอจากสเปนที่วันลุมพินีครั้งที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดเป็นมวยครบเครื่องเร็วหมัดหนักวัดรุนส่วนทางด้านพลอยชมพูเนี่ยสาวสวยวัยใสอายุสิบหกปีสูงหนึ่งร้อยห้าสิบสี่เป็นมวยไทยนะครบเครื่องอาวุธหลากหลายอาวุธหนักกดน็อกมันเยอะเต็มตัวมันดีโดนมาชกวันไฟแรกก็เจอของหนักเลยคู่นี้ซ้ายวันเวขอเชียร์ไปที่โบมกาวกระดูกมวยในวันเนี่ยแข็งโป๊กวัดรักวัดรุนกันไปนะคู่นี้ขอเชียร์ไปที่โบมกาวขอโดดไปที่คู่ที่สิบเอ็ดน้องคู่เอกของรายการโดดกันมายาวๆเลยนะเดี๋ยวคู่เชียร์คู่อื่นเนี่ยติดตามมันต่อจากคู่เอกคู่สุดท้ายนะเป็นมวยไทยรุ่นแบนตัมเวทเด็ดดวงเล็กทีเด็ดเก้าสิบเก้าจะพบกับวุฒิไกรวอจักรวุฒิเด็ดดวงเล็กอายุยี่สิบสองปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าชกวันมาสิบไฟชนะหกแพ้สี่ล่าสุดชนะคะแนนบัวเขียวปอปอินที่วันลุมพินีครั้งที่หนึ่งร้อยยี่สิบสามเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องแข้งขวาแรงขวางหน้าเสียบแหลมหนักแรงทุกลูกส่วนทางด้านวุฒิไกรเนี่ยอายุยี่สิบสี่ปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ล่าสุดกดน็อกยกหนึ่งตาวฟิกจากโมร็อกโกที่วันลุมพินีครั้งที่หนึ่งร้อยยี่สิบสูงยาวฝีมือครบเครื่องแข้งซ้ายโต้ถีบสกัดขวางหน้าเหลี่ยมเข่าจับตีดีมีสมัดศอกเสริมดูดีกว่า ซ้ายวันเวเนี่ยขอเลือกเชียร์ไปที่มวยฟอร์มสดร้อนแรงยาวอย่างวุฒิไกรสูงยาวครบเครื่องอาวุธจัดจ้านออกหนักออกแรงโดนแต่ละทีมีหลบแน่นอนชอบไปที่วุฒิไกรวอจักรวุฒิและมาต่อที่คู่เอกคู่นำรายการของวันนี้มวยไทยรุ่นฟลายเวทยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะจะพบกับอาน่ามัมมันนอฟยอดเหล็กเพชรเนี่ยปีนี้อายุสามสิบปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบสองชกวันมาสิบสี่ไฟชนะแปดแพ้หกล่าสุดพ่ายแพ้ต่อป้อมเพชรงานแก้วนะเป็นมวยพันดุเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดฟันศอกบูดุดันเตะแรงปล้ำตีแข็งแกร่งหมัดศอกแรงใจเกินร้อยส่วนทางด้านอาณาอายุยี่สิบเก้าปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามชกวันมาเพียงไฟเดียวกดน็อกคมอาวุธเอฟเอกรุ๊ปยกสองเป็นมวยหมัดหนักโคตรอันตรายแข็งแกร่งสูงยาวใหญ่วัดหลุนไปคู่เอกนี้ขอกันแบบสั้นๆง่ายๆเลยไม่ต้องพลาดกันเยอะขอเชียร์ที่อาณามัมนอฟหมัดหนักหมัดแรงหนาแน่นดุดันอันตรายหนักแถมเร็วเชียร์ที่อาณามัมมานอฟก็มาต่อที่คู่อื่นของรายการตัวชอบอื่นๆของในรายการของวันลุมพินีครั้งที่หนึ่งร้อยสามสิบสี่กันเลยคู่ที่หนึ่งคู่ที่สองเนี่ยเป็น เอ็ม เอ คู่แรกเนี่ยขอเชียร์ไปที่คริมคานหนักกว่าเยอะคู่ที่สองโนอากาเบรลอสพอได้วัดนะคู่ที่สามมองไปที่ยูกะจากญี่ปุ่นสูงยาวเร็วคู่ที่หกเนี่ยอาราวดีลามานอฟรู้เรื่องแน่นอนคู่ที่เจ็ดมนัสต่อแย้มสวนคู่ที่แปดเนี่ยเชียร์ที่เพชรน้ำตาลวีวินยิมใหญ่กว่าแน่คู่ที่เก้าเนี่ยขอมองไปที่เจคอบทอมสันหนักแน่นดุดันอันตรายคู่ที่สิบนะยูยาร์ดมูสมอฟรัสเซียเนี่ยรู้อยู่แล้วหนักแน่นดุดันอันตรายวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ละกันอยากรวยก็สวนเอาอยากรวยด้วยกันก็เข้ามาที่บ้านเดอะนายซ้ายเวได้เลยเปิดเร็วปิดช้าน้ำดีนะทางเข้าอยู่ใต้โปรไฟล์ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะผมวางรายละเอียดไว้หมดแล้ววันนี้เดอะนายซ้ายเวขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับแล้วเจอกันคลิปหน้า